ฝันเห็นกระเป๋าเงินหาย ระวังเรื่องเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากเพศตรงข้าม จะมีงานสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ก่อนจะไปฟังความหมายของทำนายฝัน ฝันว่ากระเป๋าเงินหาย ฝันว่ากระเป๋าตังหายได้คืน เลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นกระเป๋าเงินหาย ทำนายฝันว่าระวังเรื่องเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากเพศตรงข้าม จะมีงานสังสรรค์กับเพื่อนฝูงญาติมิตร สิ่งที่ตั้งใจไว้แต่ยังไม่สำเร็จ จะได้สิ่งที่ไม่คาดหวังมาแทน ดูดวงด้านความรัก คนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรง ความรักของคุณกำลังเด่น แฟนเก่าจะกลับมาขอคืนดี คนมีคู่อาจจะมีเรื่องทำให้งอน ให้อดทนและคุยกันดีๆ ความเชื่อใจกันและกันจะทำให้คุณมีความสุข ดูดวงด้านการงานการเงิน ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ควรประหยัด เพราะจะมีเรื่องเงินขาดมือและใช้จ่ายมาก ถึงจะมีรายรับเข้ามาเยอะ แต่ก็ต้องใช้จ่ายเยอะเช่นกัน เลขนำโชค สาม สอง หนึ่ง หก แปด เก้า เก้า สอง สี่ หก เจ็ด สอง ห้า ฝันว่ากระเป๋าตังค์หายได้คืน ทำนายฝันว่าให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี เพราะอาจจะไปได้ยินเรื่องที่ไม่เข้าหู จนเกิดความไม่พอใจ คุณจะมีลาภจากการเสน่หา ดูดวงด้านความรัก คนโสดให้ระวัง เผลอตัวเผลอใจ เสียตัวโดยไม่ได้ตั้งใจ ความรักของคุณกำลังก่อตัวขึ้น และกำลังไปได้สวยเลยทีเดียว คนมีคู่หากมีปัญหาการพลัดพรากแล้วจากกันในที่สุด ดูดวงด้านการงานการเงิน ช่วงนี้คุณต้องระวังเรื่องการทำเอกสารกู้เงิน จะขาดตกบกพร่องทำให้เกิดปัญหาตามมา ควรระวังข้าวของอาจจะเสียหายหรือสูญหาย คุณจะเสียเงินเสียทองกับเครื่องมือทำมาหากินที่เกิดการชำรุดหรือเสียหาย การงานไม่เป็นไปตามเป้าต้องเพิ่มความใส่ใจให้มากขึ้น เลขนำโชค ห้า สอง หก เก้า ห้า หก แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า เพื่อนๆเคยฝันเห็นกระเป๋าตังค์หายหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหน มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ